ร้อยเดียว
ตกใจเบิด
จากไง
คักคักคัก
เอาตัวลุ่มก่อนก็ได้
อ้าว ผู้หนึ่งอยู่ลุ่ม ผู้หนึ่งอยู่เทิงหัวสักนะ สวย ดอกนี้หนักแฮงได้นี่ อุ้ย เกือบ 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 เกือบบ่รอดเนาะเธอ
งาม
นี่ อันนี้โพด
สุดสวยเลย
สวยงามคือเก่า สวัสดีค่ะ อันสาวนางพาเข้าป่าคือเก่าค่ะ มื้อนี้เฮามาหมายบ้านหนองเม็กค่ะ เฮามาแต่เช้ามืดค่ะ ตอนมานั่นฝนบ่ตกค่ะ มาฮอดป่า โอ้ย อย่างแฮงเลยค่ะ ตามลุ้นตามชมนำกันนะคะ มื้อนี้ว่าสาวนางสิได้เห็ดบ่ สาวนางอุตส่าห์มาแต่เช้ามืดเลยค่ะ
พอแล้วบ่นะ
พอแล้วจ้า
เห็ดเขาใหญ่เนาะ
เห็ดผึ้งเขาใหญ่จ้า มาขอหนักไปหน่อย นี่
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ สวัสดีทุกคน วันที่ 10 กรกฎาคม 2568 อุ้ยนะ เกี่ยว เกี่ยว เอ้ย
เห็ดผึ้งขาว แกงกะแซ่บ โอ้ย
ตะปูเลยบ่
ตะปู อุ้ย
โอ้ย เดือ
ตกใจเบิด
จากไง
คัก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 ของเพิ่นอยู่
รวมซองเลยนะ
จ้า
มาเลยนาง มาเลย มาเลย
จ้า
เออ ดังปุ๊บเลยเนาะ
ดังปุ๊บ
นะ
จ้า
ตะปูอีกแล้วครับ เออ
เต็มกำ ฝนคือแฮงแท้นะ
เนาะ ฝน โอ้ สารเนี่ย
นี่ดอกนี้
ใส่อยู่เทิงบ่
นี่ดิ
เอาตัวลุ่มก่อนก็ได้
อ้าว ผู้หนึ่งอยู่ลุ่ม ผู้หนึ่งอยู่เทิงหัวสักนะ เก็บบ่ได้
ได้บ่นะ จวมซ้อนเลย
แม่งกินเพิ่นนะ กินตาก่อนเพิ่นไง
เนี่ย แต่ละเห็ดเนาะ บางเว้ย
แม่งกิน แม่งกินคักแฮง
คนละฝั่งห้องเลยครับ ใช่แล้วนะ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว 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 เอา แย่มึงนี่ดิ หลบไปหลบมาอยู่นี่แหละ
เห็นบ่ เห็นบ่ นี่สาวนางบ่วิด
ครับ ครับ
บ่ดีนี่ บ่เห็นเลยนี่ แนมบ่ดี สวยขนาดเอ้ย ม่วนเด้
ไป หาไปเรื่อยๆ เอาละนะ ไป เป็นได้ละผลงานเห็ดเขาใหญ่
อลังการอยู่จ้า เฮ้ย เห็ดสาวนางนับเบิ่งก่อน หนึ่ง
โลกว่าอยู่เลย
อุ้ย บ่ว่า สวย ดอกนี้หนักแฮงได้นี่
หนักแฮง
นั่น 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ดอกครึ่งกะตา
ไปเบิ่งเห็ดเผิ้งเนาะ
จ้า สาวนางสิไปเห็ดเผิ้งแล้ว จ้า เช้าแล้วจ้า สาวนางเข้าป่าเห็ดนาแหล่เด้อบัดนี้ <laughs> เปลี่ยนเมนู สิได้ใส่เสื้อรอบสองทันที โอ้ย ออกก็ได้เลย
เดี๋ยว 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 หา เดินเห็ด
พี่ พี่ เห็นแต่แดงแดง อยู่ใต้ใบตอง ออกก็ได้ นี่
นี่นะ
จ้า เอ้ย
สวยงามเลย
ยังกวับเลย
ที่ดอกนี่
ทางหลังเพิ่นดอกหนึ่ง จี
โอเค
นั่นดิโอ้
โอ้ นี่
เพิ่นบ่เห็นบ่
บ่
โอ้ย เกือบ เกือบ
เกือบ เกือบเลย
เกือบบ่รอดเนาะเธอ
งามเลย
แกงหนึ่งพุ่นเด้อนี่ นี่ แกงหนึ่งจ้า
สุดสวยเลย
สวยงามคือเก่า
สุดสวยสุดเสาเลยครับนี่ มา
จ้า
นี่ ใช่หรอ โอ้ นี่
ไม่อยู่ <laughs> เบรกก็ยังแห้งเลย
เบรกติดเลย ใช่หรอ
เดี๋ยวข้ามบ่เห็น เห็ดเผิ้งขาลายเหลือบแทน
ปาด ปาดเป็นปาด
ปาดอย่างเดียวมัน
ปาดดอกเดียว สวยนะ ใช่ละ เก่าเพิ่นเด้อ
เที่ยวก็เที่ยวหันได้ดอกน้อยๆ เนาะ อุ้ย ก็สวยแฮงแท้
ไปเลย เอา ลุย
ลุย ไม้สอง ไม้สองอยู่ไส
น้องจองครับ ห้องไห้ นะ
เอาไว้
เห็นแต่ขาเพิ่นทีละ
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง โอ้ย เลือดตัวนี้
งามเลย
บ่เห็นแล้ว
ลุยเลย ลุยเลย
อยู่ผู้เดียวตัวนี้ หมดแล้วดอก
มากวด
อันนี้ก็
ไว้เนาะ
โอ้ย อันนี้อันโพด ตั้งเป็นพุ่นอยู่นั่นเด้
โอ้ย เอาไปครับ คืองามแท้
หมดเลยบ่
นี่สองดอก
เห็นสองดอก
แม่น
โอ้ย หมู่เพิ่นคือหมู่ละ 10 ละ 20 สองดอกก็เอา
สองดอก
ตัวมัน เห็ดผึ้งน้ำอ้อย
ใช่แล้วนะ
โอ้ย แบบปี้ๆ เลย
โอ้ สองเหมือนกันนะ
สองบ่
แม่นบ่
ใส่
โอ้ ดอกเดียวกันครับนี่
เออ
ดอกเดียวกัน ดอกเดียวกัน
บ่เป็นหยัง นับใส่กันเด้อ จังได้หลาย
เขายังเหลือไว้ให้อยู่
เขาบอกว่ากินดูแล้ว เขาว่าให้เจ้านางซะก่อนนะ
พกบ่เอ็นบ่
บ่ อันแมงกินหรือหอยกินมันสิยังบ่ดิ มาเบิ่งแหน่นี่ โอ้ย เจ้ากระเด็น อู้ ที่ว่าตัน
อู้ ตันเนาะ นี่นะ ที่เก่าที่เดิม
เพิ่มเติมก็หาอีก
นี่นะ เฮ็ดเอง เฮ็ดแซ่บๆ เพิ่นนะ
โอ้ เฮ็ดน้อย เออ ใหม่ทาง โอ้ แซ่บแซ่บดีแฮะ โอ้ย เฮ็ดแซ่บก็หายากอยู่หน่อยนึง ว่าเหาะ ยุกเขาบ่
ยุกเขาเลย จ้ำเจียวเดิน ขึ้นนะ ขาลอย
สวยๆ เลย เห็ดผึ้งคำ <laughs> เป็นตาแสบตาแสบ นักล่าบ่ฮู้เห็ดผึ้งคำ
คนละสีเลยเนาะ บางที
คนละสี
จักดอกกันนะ
สอง สอง สอง
ใส่สองเดียวนี่
นี่เด้
โอ้ พี่เด้บ่ บ่
เอา
เอ้า
มันก็สิเป็นสามพุ้นติบ่
นั่นเกือบแล้วนั่น นี่
ใช่
นั่น
เอ้ย ก็สิเป็นสี่
หลอดวุดวิด
หลอดวุดวิด
หลอดแปร
เดี๋ยวแม่นบ่ บ่แม่น อ๋อ ใหญ่คือกันเนาะ ใช่ มันเฒ่า ถือคือละกันพอดี บ่เฒ่าเด้อ โอ้ย โอ้ย ดอก ดอกตาหักแฮง
ดอกมัน
ดอก ถือว่าสวยมาก โอ้ สวย ขาแข็งดอกดี ขาตัน เห็ดผึ้งแดงขามแคะ ขาตันดีเด้อนี่
หลุดบ่
หลุดแล้ว เอ้ย เสียดายเด้
เสียดายเด้ เออ อุ๊ย
ฮะ เห็นแล้วบ่ เห็นแล้วบ่ เห็ดดอกหนึ่งเพิ่นเสียน่ะ
ยัง
อุ้ย จามพุ่นเด้อจ้า เบิ่งให้ดีเด้อนี่ สาม โอ้ ไปหาเห็ดดอกหนึ่งน่ะ
ลุยนะ เป็นหมู่เลย นั่นนี่ ยาวๆ เลย
ดอกสวยเนาะ
ดอกงาม
โอ้ย แกงเสียแค่ โอ้ย
ใส่นางดอกหนึ่ง
เบิดแหละ
สามบ่
มีสามดอก
เห็นบ่
ทำอายุกับของเลยนะ โอ้ย บ่เฒ่าได้นี่
เอากระตามานะ ตัวละ นี่เด้ ทางใดอีกเลย เห็ดเผิ่งอันนี้ นี่
โอ้ย เห็ดเผิ่งขมิ้นน้อย แกงอร่อย ตายแล้วบ่เนี่ย
เออ นั่น มันกลับทางเว้ย
กลับหัวบ่
เออ
หนึ่ง สอง สาม อย่างดีพี่ นี่ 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 คนละดอกของกันนะ
เออ คนละอันเลย
นี่ โอ้ แมงกินจน คนละอันบ่
คนละอัน คนละอัน
หาไหมจ้ะ ย่านหัวหักเลย แฮงดอกเดียวอยู่ แต่บ่เฒ่าเนาะ โอ้ย เดี๋ยวเขาไปเอา เพิ่นขายอยู่นี่ละ
เดี๋ยวล่ะ โอ้ คือหกจ้ะ
เบิ่งอีกก่อนนะ เบิ่งจะมากิน เอาถุงก่อน
ฮะ
เอาถุง
ใส่ถุงแล้ววะ
ได้ใส่แล้ว ได้ใส่แล้ว ถุงได้ออกงานแล้วจ้า อุ้ย หน่อยโพด ทำไม
หน่อยยังเต็มไปเนี่ย หน่อยโพด
เต็ม หน่อยโพด กระเป๋าวิเศษเด้นี่ สากกระเบือยันเรือรบ สากกระเบือยันเรือรบ แม่จะบอกฮุงที่มาตำ นี่ นี่
ฮะ
นี่
บ่เห็นนะ เสียบตัวละ
นี่
อู้ หน่อย พอดี พอดี
พอดี
เอาตัวนี้ก็
เห็ดอันนี้กินซ้ำนี่พอดีแซ่บ
แซ่บว่าซ้ำนี่ก็แซ่บ
มันก็อยากได้เห็ดผึ้งข้ามเว้ย ไปเอาให้เขาแหน่ <laughs> เขาเป็นคนเห็นด้านนี้เด้อ เอ้ย ดอกเดียวทนทน เฮ้ย
งามขนาด
ก็มีดอกเดียวนะ ของเจ้านางด้วยจ้า เหงื่อแตกเลยเลย
เสร็จละ เลี้ยงแถวรักษาอยู่แถวนี้อยู่ เอ้า แม่นเบิดเลย
นี่ข้างหลังก็แม่น
โอ้ย ขา
นี่ เอาไปนั่นเลย
ฮะ
นี่
โอ้ เกือบตัวเลย
ขาเนาะ ป่านี่สมบูรณ์เนาะ
สมบูรณ์ครับ
หมู่ไผหมู่มันงานนี่
อ๋อ โอ้โห มานี่ก่อน มานี่ก่อน มันจะพ้อเห็ดนะ
นะ เจ้านางกับพ้อหมู่ของเจ้านาง มาให้เพิ่นก่อน
นี่ นี่ นี่
สี
ดอกหนึ่งนี่หันแข้งกระตานี่ <laughs> อย่าไปเต็ง
เพิ่นกะดำโพด โอ้ย เจ้ากะดี
ค่อยไปเลย โอ้ สองตัว
สองจ้า สอง นี่ สวยแฮง
นี่นะ
นี่
เนาะ
นั่น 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 โอ้ย หลายกว่าเก่า หลายนั่นแล้วเด้อ นี่
ต่อไปเรื่อยเนาะ
ต่อไปเรื่อยจ้า
ครับ
รุ่นนี้อลังการ
เสร็จแล้วนะ เอาละบ่ดอกนี่
อยู่เก่าอยู่ โอ้ย ดอกนั่นเอียง เฉพาะบ่เห็น
เอาก่อนเนาะ สิลงเนาะ
เอาลงแล้ว
ตรงนี้ก่อน
มันเอียง โอ้ย ตัวนี้ก็แม่นเด้ แต่ว่าแม่กิน เฮ้ย นี่ นี่
โอ้ย เกือบตัวนี้ นิดเดียว นิดเดียว แม่นอยู่บ่
โอ้ย น้อยแฮง มือใหม่เนาะ
มือใหม่ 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 ทางหลัง ทางหลัง กลับหลัง
กลับหลังหันปีนบึ๊บบ่
เอาละ ค่อยๆ เด้อนี่ <laughs> เพิ่นอยู่ใต้ใบตอง นั่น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 
นี่ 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 มีหัวสอน
ถือมาทางพี้ก่อนเด้อ
ไปทางไหนก่อน
อันนี้ก่อน
ถอย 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 มีบ่ สอนโซแกง
ก็มาหาเห็ดเผาะบ่จัก
เนาะ สองเด้
นั่นล่ะ เทิงๆ บ่ เด้ นั่งเล่นเอา นั่งซองเอา
อีหลี
เดี๋ยวนะ หา
นั่งเล่นอีกแล้วนี่
ไปนะ หมู่เพิ่นมาซะนี่ หมู่เฮาก็อาจจะเหลือเด้ แคมกระตาอันเด้
ใส่
หึ
ใส่
แคมกระตานะ นี่เด้
หมู่เพิ่นก็เต็มแล้วเว้ย หมู่เขาสิใส่ไสล่ะ
ถุงหลายอยู่ แม่นอยู่ บ่แม่น เอาเห็ดเผิ้งอันนี้นะ นี่ งามเลยนี่ เอานี่
โอ้ย แกงกะแซ่บเด้นี่ แกงกะแซ่บ ไป ฮอดหมู่หนูยัง
นี่บ่ นี่ ค่อยๆ เข้า
นี่ จับกันนี่ หมู่หนูอาจสิบ่อลังการปานใด มันมีอยู่สี่ห้าดอก
ปักเลย
พี่ เอาพี่ดอก คือใหญ่ค่ะ คือบ่น้อยคือเขา นี่หมู่หนู
แผลเฮาเว้ย
นี่ซองมาอีก มันสิมีดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง พ่อมาดอกได้ไหม
สองอยู่นี่ เดี๋ยวดอกหน่อย
เอ้ย
ใหญ่หมกหน่อยเด้อ
นี่ พอดี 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 โอ้ย บ่ได้ดอก เอาไว้ก็บ่ได้
แบบเนาะ
โกนกงลุงเลยแบบเลย ไม่เหลืออะไรเลย
อู้ ท้องมันนั่นนะ
นี่ สวย โอ้ย เห็นแล้วจ้า เห็ดดอกหนึ่งนำหาบักโดนหนึ่งแมงมุม ปะ คุณเขา
แม่นให้คนเจิญบ่นี่
เฮ้ย
นี่เด้
บ่แม่น
แม่นบ่
นี่ นี่ นี่
ฮะ
โอ้ เห็ดขนมปัง เห็ดอะไร
เห็ดขนมปัง
สองเลยนะ
บอกว่าจะเสียแล้วพี่
ไม่เสีย
สองดอก เป็นคู่เนาะ
เป็นคู่เลยจ้า
ก็จะได้พาทุกคนกลับบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานเฮา เอาให้เห็นเบิดคู่ดอกเลยครับ สาวนางเพิ่นจะได้ใส่ถุง
จ้า สองไม้จ้า มื้อนี้ นี่เด้กี่แม่นมาทันเวลาแฮะ นี่เห็ดอันนี้ไปกับหัวหลุดดีดีนะหลุดอีกแล้ว
หลุดไวเนาะ
หลุดไวครับ ทีเด็ดของเราอยู่บ้านหนองเม็ก
มีแต่เห็ดขาลายเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ เห็ดขาลายกับหมู่เดียวได้จ้ะ
หมู่เดียว
เวิ้งเดียว ออกคักออกแน่ สาวนางบ่เคยได้เก็บแบบนี้จักเทื่อป่าตัวนี้
แค่อยู่บ่เมื่อยปานใดมาพ้อขาลายหมู่เดียวครับ ก็ได้ใส่ถุงโพดเนี่ย ทีเด็ดเฮาก็อยู่หลีแน่เนาะ
จ้า หลีแน่นะ นางเอกสิออกมาโซ่โตหมู่หัวเลย เขาไม่สิให้คาเละ
คักนี่
คักคักคักอีหลี นี่คือน้ำอ้อย
ในถุงก็มี ในถุงเฮาบ่ต้องเอาออกมาเนาะ
แดกขาวกับขาลาย
ถุงก็งามเหมือนกันนะครับ ในถุง มีแต่งามๆ เลยมื้อนี้ เดี๋ยวสิเบิ่งนางเอกว่าเฮาสิได้ได้บ่
เอาตัวกงออกก่อนจ้า นางเอกเพิ่นออกบ่ได้ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
เฮาก็มาจบอยู่นี่เนาะ
จ้า
วัดอิหยังก็
วัดโนนทอง
วัดโนนทอง
ออกยังบ่ได้ โอ้ย เฮ็ดหน้าเลย เฮ็ดหน้าเลยก็สวย ออกบ่ได้จ้า ออกบ่ได้ โอ้ย เสียดายเด้ กี่แม่นเจ้าเด้ นี่ ดอกนี่สาวนางบ่ได้ถ่ายเด้จ้ะ พอดีเพิ่นตกห้อง ไปเก็บขึ้นมาพอดี อันพี่น้องเฮาเพิ่นก็มาหาคือกัน สาวนางเก็บเข้ากระต่ายอย่างไวเลย
ว่าแต่ปลาบืน เห็นอยู่ในห้องครับ เห็ดดอกนี่
โอ้ย หนักแฮง
หนักแฮง งาม
เพิ่นโงยเลยเด้ นี่ นี่คือนางเอกของสาวนางในมื้อนี้
โอ้ย
สาวนาง โอ้ คนคิดเสียดายอยู่เด้ บ่ได้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาเบิ่งดอกบักใหญ่หนึ่ง จั่งได้จะโงยตกห้องเว้ย โอ้ แต่ดอกจูมเพิ่นปานใด นี่ โอ้ย แดงค่ะ มีทุกแบบ มีกอด้วย ตรงนี้พี่น้องเฮาเพิ่นอันนี้
เบิดเนาะ
เบิดจ้ะ
ผลงานครับ
เป็นเหลือเป็นเห็ดดิน
บ่ธรรมดานะครับมื้อนี้
เห็ดหน้าแหล่ก็สิออกใหม่บ่ คือสวยแท้
เนี่ย พระเอก นางเอก
นี่ค่ะพระเอกนางเอก
โอ้ ในถุงก็งามๆเลยครับ แดงคาม
แดงคาม
สุดท้ายก็ได้อำลาพาจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วครับ มื้อนี้ก็หมานสุดยอดนั่นนะ
จ้า
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม
พ้อกันคลิปหน้าจ้า
ก่อนจะจากลาก็กดไลค์กดแชร์ให้ลูกให้หลานนำเด้อครับ ลูกหลานสองคน คนบุญทลิก ไปนะ
จ้า